อยากเป็นคนดังไหม อยากเป็นคนดังวะ เนี่ยคนดัง ดังไฟ มาใส่กระทะเลย นี่ เชฟกระทะเหล็ก มาดู นี่คือการทอดไข่เจียว ทอดไข่เจียว แบบสุดยอด มาดู ดู น้ำมันร้อนๆ น้ำมันร้อนๆ ดูดิ ดูดิ จะหันหน้าไปทางไหนอ่ะ เออ เห็นไหมเนี่ย ต้องน้ำมันมันจะร้อน แล้วมันจะฟู เห็นไหม ฟูไหม
เป็นฟองเลยอะ
โอ้ แล้วก็นี่ โอ้ เห็นไหม ไง นี่ สุดยอด นะ เห็นไหม ยอดเลย ไข่เจียวกระทะนี้สุดยอด เชฟกระทะเหล็ก เราเชฟกระทะอะไรดี เชฟกระทะบิน อื้อหือ หอมมาก หอมน่ากิน เอาจานมาลูก เอาจานมา ถือจาน ถือจาน นี่ สุดยอด นี่ โอ้โห เหลืองน่ากินมาก นี่ ไข่มันต้องฟูอย่างนี้ นี่ ต้องเหลืองอย่างนี้ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ หอมไหม หอมไหม หอมไหม
หอมค่ะ
มาหอมนะ โอ้ กับบรรยากาศเช้าๆ นี่เป็นไง เดี๋ยวเราจะมากินข้าวไข่เจียว แล้วก็มีน้ำพริก นี่ ถือดีๆ ถือดีๆ นี่ เป็นไง ไข่ลอยได้ จับดีดิ นี่ไง
แล้วก็เอาไปเสิร์ฟ
นี่หอมไหมลองดมดิหอมไหมไข่เจียวหอมที่สุดในโลก
ที่สุดในโลก
ก็ได้ นี่ ปั๊บ อยากเป็นคนดังไหมเนี่ยคนดังเนี่ย อ้าวคราวนี้ เตรียมข้าวรอข้าวดีดใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปกินข้าวกันเลย
Very good.
Very good. บาย